โครงการการศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองสงขลา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา เป็นการวางผังเมืองระดับย่านในพื้นที่ชุมชนเมืองสงขลา มีจุดมุ่งหมายเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่พาณิชยกรรมบริการเมือง รองรับกิจกรรมบริการการท่องเที่ยว พัฒนาสภาพแวดล้อมของภูมิลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ ส่งเสริมอัตลักษณ์เมืองสงขลาและพื้นที่มรดกโลก รวมทั้งส่งเสริมความเป็นเมืองน่าอยู่ ทั้งนี้สามารถจัดกลุ่มพื้นที่เป้าหมายและแนวทางในการพัฒนาออกเป็น 8 กลุ่มหลัก ตามศักยภาพและกิจกรรมหลัก รวมถึงลักษณะทั่วไปของพื้นที่ และเอกลักษณ์ในการพัฒนาพื้นที่แต่ละด้าน โดยพื้นที่ชุมชนบ่อยาง มีศักยภาพเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ ที่มีปูมประวัติศาสตร์ เคยเป็นเมืองท่าทางการค้าเชื่อมโยงการค้าโลกจากการวิเคราะห์พื้นที่และนำไปสู่การวางผังพื้นที่เฉพาะเมืองสงขลา ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1.49 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่บริเวณทิศใต้ของเขาตังกวนเขาน้อย ลักษณะทั่วไปเป็นศูนย์ชุมชนเมืองที่มีความหนาแน่น แต่แวดล้อมด้วยพื้นที่โล่งธรรมชาติ ประกอบด้วยทะเลสาบสงขลา เนินเขา ป่าชายหาด และทะเล ซึ่งถือเป็นศักยภาพที่โดดเด่นของพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อให้พื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองสงขลา มีแนวทางในการพัฒนาที่สอดคล้องเป็นวิถีเมืองร่วมสมัยที่จะสืบต่อไปในอนาคต โดยกำหนดวัตถุประสงค์การพัฒนาดังนี้ แนวคิดการพัฒนาพื้นที่พาณิชยกรรม การค้า การบริการเมือง และพื้นที่ท่องเที่ยว บริเวณชุมชนดั้งเดิมเมืองสงขลา เพื่อรองรับวิถีวัฒนธรรมร่วมสมัย การฟื้นฟูและพัฒนาสภาพแวดล้อมของภูมิลักษณ์ทางวัฒนธรรม ส่งเสริมอัตลักษณ์เมืองสงขลาและพื้นที่มรดกโลก การพัฒนาพื้นที่เส้นทางและสภาพแวดล้อมเพื่อส่งเสริมเมืองน่าอยู่ Livable City แสดงถึงเอกลักษณ์พื้นที่ชุมชนเมืองสองฝั่งทะเล ที่ผ่านมากรมโยธาธิการและผังเมือง มุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม โดยจัดให้มีการประชุมหน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง พร้อมเปิดโอกาสให้เสนอข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาพื้นที่เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้การวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองสงขลา มีผลผลิตในบริบทของการพัฒนาโครงการที่นำไปสู่การจัดสรรงบประมาณเชิงพื้นที่ จึงมีข้อเสนอการพัฒนาผังปฏิบัติการเชิงพื้นที่ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาในพื้นที่วางผังพื้นที่เฉพาะและพื้นที่ต่อเนื่องทั้งสิ้น 13 โครงการ โดยมีข้อเสนอดังนี้ หมวดที่ 1 โครงการพัฒนาผังปฏิบัติการเชิงพื้นที่ ซึ่งมีรายละเอียดของพื้นที่ใช้สอยและกรอบงบประมาณจำนวน 8 โครงการ หมวดที่ 2 โครงการพัฒนาผังปฏิบัติการเสนอแนะจำนวน 5 โครงการ ทั้งนี้ โครงการซึ่งถูกคัดเลือกในการพัฒนาเพื่อจัดทำรายละเอียดแบบก่อสร้าง คือโครงการพัฒนาพื้นที่นันทนาการและบริการท่องเที่ยวแหลมสนอ่อน งบประมาณ 50.5 ล้านบาท ลักษณะโครงการเป็นการปรับภูมิทัศน์บริเวณแหลมสนอ่อน และพื้นที่บริการการท่องเที่ยวแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้เหมาะสมกับบริบท และสอดคล้องกับกิจกรรมนันทนาการ การพักผ่อนหย่อนใจ และออกแบบทางเดินเท้า ลานจอดรถ และห้องน้ำสาธารณะ เพื่อการเข้าถึง และสิ่งอำนวยความสะดวก ไฟฟ้าส่องสว่าง กล้อง CCTV และเชื่อมต่อกับพื้นที่กิจกรรมสระบัว หาดชลาทัศน์ และเขาตังกวนเขาน้อย โครงการการศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองสงขลา จะนำทิศทางการพัฒนาให้เป็นเมืองน่าอยู่ อนุรักษ์วัฒนธรรมและทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายที่ล้ำค่า นำพาความสุขเพื่อสงขลาบ้านเรา